นิทานเรื่อง กระรอกน้อยกับลูกโอ๊กมหัศจรรย์ ณ ป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และลำธารใสสะอาด มีกระรอกน้อยตัวหนึ่ง ชื่อซนซน ซนซนเป็นกระรอกที่ขยันขันแข็งมาก มันชอบวิ่งเก็บลูกโอ๊กและผลเบอร์รี่ตลอดทั้งวัน เพื่อเตรียมเสบียงสำหรับฤดูหนาว แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง ซนซนไปพบกับลูกโอ๊กเม็ดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ลูกโอ๊กเม็ดนี้เปล่งประกายสีทองอ่อนๆ และมีลวดลายแปลกตา ซนซนรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ลูกโอ๊กธรรมดา มันซ่อนลูกโอ๊กเม็ดนี้ไว้เป็นพิเศษ ไม่ยอมกินหรือนำไปเก็บรวมกับลูกโอ๊กอื่นๆ เพื่อนกระรอกตัวอื่นๆ เห็นซนซนหมกมุ่นอยู่กับลูกโอ๊กเม็ดนั้น ก็พากันสงสัย กระรอกเพื่อนซนซนพูดว่า ทำไมเจ้าไม่กินลูกโอ๊กนั่นเสียล่ะซนซน เก็บไว้นานเดี๋ยวก็เสียเปล่าๆ แต่ซนซนกลับตอบว่า ลูกโอ๊กเม็ดนี้ไม่เหมือนใคร ฉันรู้สึกว่ามันมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ฤดูหนาวมาถึงอย่างรวดเร็ว หิมะตกหนักปกคลุมพื้นป่าจนขาวโพลน อาหารเริ่มหายาก กระรอกตัวอื่นๆ เริ่มรู้สึกหิว และบ่นว่าลูกโอ๊กที่เก็บไว้เริ่มร่อยหรอ วันหนึ่ง มีนกฮูกเฒ่าผู้มีปัญญาที่สุดในป่า บินมาหาซนซน นกฮูกเฒ่าพูดว่า ซนซนเอ๋ย เจ้าเก็บลูกโอ๊กมหัศจรรย์ไว้นานแล้วมิใช่หรือ ถึงเวลาแล้วที่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซนซนรู้สึกสับสน มันจะใช้ลูกโอ๊กเพียงเม็ดเดียวช่วยเพื่อนๆได้อย่างไร นกฮูกเฒ่าจึงอธิบายว่า ลูกโอ๊กเม็ดนี้ไม่ได้มีไว้กิน แต่มีไว้ปลูก เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ลองปลูกมันในที่ที่แสงแดดส่องถึงดูซิ ซนซนเชื่อฟังนกฮูกเฒ่า แม้จะลังเลใจที่จะเสียสละลูกโอ๊กเม็ดเดียวที่มีค่าที่สุด มันตัดสินใจใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดขุดหลุมเล็กๆ กลางลานโล่งที่แสงแดดส่องถึง แล้วนำลูกโอ๊กทองคำเม็ดนั้นลงไปฝังไว้ ไม่นานนัก เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง หิมะละลาย และแสงแดดเริ่มอบอุ่นขึ้น ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น จากจุดที่ซนซนฝังลูกโอ๊กไว้ ไม่ได้มีแค่ต้นโอ๊กเล็กๆ งอกขึ้นมาเท่านั้น แต่มีต้นโอ๊กที่อุดมสมบูรณ์งอกออกมาอย่างรวดเร็ว และที่น่าทึ่งกว่านั้น คือต้นโอ๊กต้นนี้ไม่ได้มีแค่ลูกโอ๊กธรรมดา แต่มีผลไม้หลากสี ทั้งเบอร์รี่ เห็ด และถั่วต่างๆ งอกออกมาจากกิ่งก้านและรอบโคนต้น ป่าทั้งป่าตื่นเต้นกับต้นโอ๊กมหัศจรรย์นี้ สัตว์ทุกตัวต่างพากันมาเก็บเกี่ยวผลผลิตจากต้นไม้นั้น ทำให้ทุกคนมีอาหารอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี ซนซนเรียนรู้ว่า การให้และการแบ่งปัน คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่ที่สุด และบางครั้งสิ่งที่มีค่าที่สุดของเรา อาจไม่ใช่สิ่งที่ควรกิน แต่คือสิ่งที่ควรปลูกฝัง ข้อคิด การให้และการแบ่งปัน คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่ที่สุด และบางครั้งสิ่งที่มีค่าที่สุดของเรา อาจไม่ใช่สิ่งที่ควรกิน แต่คือสิ่งที่ควรปลูกฝังค่ะ